สวัสดีครับ วันนี้ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ มาดูสถานการณ์นะครับของเซ็ตแล้วก็ราคาหุ้นที่มีคำถามเข้ามานะครับ เราก็ไม่ได้มีคำถามแต่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ตอนนี้ราคาเซ็ตนะครับล่าสุดนะครับ วันนี้วันเสาร์เมื่อวานนี้วันศุกร์ก็บวกอยู่ 12.09 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,391.03 จุดนะครับ sideway ขึ้นมานะครับ ราคาต่างๆก็ดูเหมือนทรงๆตัวนะครับโดยเฉพาะราคาทองคำอยู่ที่ 2,119.87 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินเองก็ยังคงอยู่ที่ 34.84 บาทต่อดอลลาร์นะครับไปดูนะครับเกี่ยวกับหุ้นที่มีคำถามเข้ามานะครับถามว่า JAS ควรจะเข้าที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ NNP เนี่ยควรจะเป็นอย่างไรอยู่ในแนวโน้มที่ขาขึ้นหรืออย่างไรนะครับ ส่วนบ้านปูนั้นอันนี้ก็เป็นแนวโน้มของเราจะดูกันว่าควรจะเหมาะที่จะเข้าหรือเข้าช้อนได้หรือยังนะครับ เราเริ่มต้นที่บ้านปูก่อนเลยนะครับ บ้านปูนะครับ จังหวะของราคาของบ้านปูนั้นนะครับ ดูจาก 3 เดือนที่ผ่านมายังลบอยู่ 15% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 20%นั่นแหละ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 7.14%นะครับ ถือว่า sideway down และต่ำที่สุดนะครับ PE อยู่ที่ 10.26 เท่า มี yield อยู่ที่ 14.41 EPS ที่ 0.78 แล้วก็มี DPS ที่ 0.25 นะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าตกต่ำลงมาเรื่อยๆ แต่ว่าเราไปดูแนวโน้มของกราฟกันนะครับ เข้าไปดูในกราฟของเขานะครับ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะแนวโน้ม sideway down นะครับของราคานะครับ ดูเหมือนว่าราคาจะลงมาต่ำที่สุดแต่นะครับ ถามว่าตอนนี้เข้าได้หรือยังนะครับ ถ้าเราดูจากแนวโน้มการเคลื่อนตัวของราคานะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจากต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จเขาก็ลงมาต่ำสุด พอต่ำสุดเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด หรือถ้าเราดูจากการเก็งกำไรในแบบแนวโน้มของราคาการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็เขาอยู่ต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ เขาก็จะมีโอกาส sideway ขึ้นไปชนเส้น200วันนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเราดูตอนนี้ก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นจังหวะให้เข้าเก็งกำไรนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่ทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุดนั่นเอง จังหวะนี้นะครับ เราก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าโอกาสที่จะทำกำไรนั้นมีสูงนะครับ จากการเคลื่อนที่กระโดดขึ้นไปของราคานะครับ ล่าสุดนะครับ ถือว่าปิด gap ตรงนี้แต่ว่าเปิด gap เป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนั่นเองนะครับ ราคานะครับแนวต้านนะครับก็อยู่ที่แนวรับนั่นเองก็อยู่ที่ 6.50 นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญจุดสูงสุดของเขา แนวต้าน ล่าสุดของกรอบ Linear Regression ก็คือราคา 7.77 นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญที่ถัดไปนะครับก็น่าจะอยู่ที่ราคา 8.81 จุดนั่นเองก็คือขึ้นไปที่จุด เส้น200 วันนะครับแต่ว่าตอนนี้ ดูเหมือนว่าราคาเขา นักลงทุนส่วนใหญ่ขายนะครับเพราะคิดว่า มันยังคงขึ้นได้แค่นี้เองนะครับ แต่ว่าเราดูแนวโน้มแล้วเขาโอกาสจะขึ้นต่อไปนะครับ ในการที่ราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ 26 นะครับแล้วก็ MACD RSI ชี้ขึ้นกำลังจะวกกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ OBV นะครับก็กำลังจะ sideway กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้น แม้ว่าตอนนี้ยังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะเป็นจังหวะ sideway down นะครับ แต่นะครับ ดูแนวโน้มแล้วเขาจะค่อยๆทำกำไรแล้วก็ sideway ขึ้นไปที่กรอบ linear regression ด้านบนสุด ตอนนี้ราคา 6.50 ถือว่าถูกนะครับ แล้วเขาจะขึ้นไปทำกำไรให้กับนักลงทุนที่ราคา 7 บาทแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ จริงๆเราจะยืนยันด้วย time frame week นะครับว่าการเดินทางของเขานั้น จะยังคงทำกำไรให้กับตัวเองได้หรือเปล่านะครับดูจากแนวโน้ม ก็เป็นโดจิที่กำลังตัดสินใจว่าจะพุ่งดีดกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นในวีคถัดไปราคาก็จะพุ่งขึ้นสูงขึ้นไปนะครับ นั้นยังคงจะทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับถ้าดูจากตัวนี้ MACD พยายามจะกลับขึ้นไป RSI ก็จะ sideway กลับขึ้นไป ก็รอเพียงแต่ volume นะครับ ส่วนตัว OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองเก็งกำไรดูนะครับน่าจะทำกำไรได้อย่างแน่นอนนะครับเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปถ้านะครับ ต้องมีคำว่าถ้าเซตบวกขึ้นไปต่อนะครับไปที่ 1,400 1,500 นะครับ ตัวบ้านปูก็ยังคงจะต้องทำกำไรต่อไปนะครับต้อง อยู่ที่ราคาของเซตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาราคาเซตนะครับถ้า SET sideway ขึ้นไปราคาบ้านปูก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนั่นเองนะครับถัดมา JAS นะครับ JAS ก็มีคำถามว่าเข้าถัวเฉลี่ย ในราคาที่ 1.6 ได้หรือเปล่านะครับก็จังหวะของ JAS 3 เดือนที่ผ่านมาลบ 20% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาลบ 27 แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าราคาร่วงลงมาแล้วก็ sideway down ลงมานะครับ แต่อย่าพึ่งนะครับเราต้องดูรายละเอียดทั้งหมดก่อนนะครับ PE อยู่ที่ 10.28 นะครับไม่มี yield นะครับ แต่ว่ามีการปันผลที่ 1.60 นะครับ ก็เดือนธันวาคมนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับมี EPS ที่ 0.30 นะครับ เป็นครั้งแรกที่ JAS เริ่มมีการปันผล ก็ในการมีการปันผลในการนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูจังหวะของ JAS กันนะครับว่าเขาล่วงลงมาแล้วมีแนวโน้มที่จะดีดกลับขึ้นไปอย่างไรนะครับ เมื่อเขามีแนวโน้มที่จะดีดกลับขึ้นไป ราคาของแท่งเทียน 3 วันสุดล่าสุดนะครับ ก็เป็นจังหวะ turnaround หรือ rebound ราคานะครับ ตัวนี้นะครับ RSI กำลังดีดกลับนะครับอยู่ที่ 34 MACD ก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆวกกลับขึ้นไปนะครับ แม้ว่าตอนนี้ยังคงเป็น sideway down นะครับ แต่ตัว OBV นะครับบ่งบอกว่ากำลังเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน ราคากำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นจุดที่เหมาะสมที่จะเข้าช้อนนะครับ แล้วราคามันจะดีดกลับขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันที่ราคา 1.84 นะครับสำหรับ ท่านใดที่ติดอยู่ที่ 2 บาทกว่าๆและตอนนี้ถือเป็นจุดที่จะต้องเข้า ช้อนหรือถัวเฉลี่ยนะครับ เพื่อให้ราคานั้นย่อตัวลงมานะครับ ในการช้อน เราก็ต้องดูว่ามูลค่าของเราที่ติดเดิมนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ สมมติว่าเราติดอยู่ 10,000 บาท เราต้องช้อนในราคา 20,000 บาทนะครับ เพื่อ ถาถมเพื่อทับถมให้ราคามัน ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ได้กำไรในทันทีทันใดนะครับ ต้องถัวเฉลี่ยให้เท่าตัวนะครับ ให้ราคามันได้ เสมอภาคกันนะครับ ก็จะถือว่าทำกำไรได้ รวดเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เงินไม่มีเงินทุนไม่มี แต่เราก็ค่อยๆถัวเฉลี่ยขึ้นไป แล้วก็จัดการ money management ให้ค่อยๆใส่แล้วก็ถัวเฉลี่ยเข้าไป ก็ราคาก็จะค่อยๆกลับคืนฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันมีเส้น2ร้อยวันกลางกั้นอยู่นะครับ เป็น resistance นะครับ เพราะฉะนั้นตัว JAS นะครับ ในครั้งแรกที่ราคามันจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับ พอเราเข้าที่ 1.60 แล้วนะครับ ราคาจะไปชนที่เส้น 1.84 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีพลังหรือไม่มี power พอ มันจะย่อตัวลงมาก่อนสักระยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปพุ่งชนแล้วก็ทะลุขึ้นไปที่ linear regression สูงสุด โอกาสที่จะไปที่ 2.53 ก็มีสูงนะครับสำหรับ JAS นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปที่ 3 บาทในที่สุดนะครับ เพราะว่า เราก็เคยบอกเอาแล้วว่า ราคาของ JAS นั้น 3 บาทแค่ปากซอยนะครับ ขออนุญาตย้ำคำเดิมนะครับ JAS 3 บาทแค่ปากซอย ก็รออีกประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับ ราคาถึงจะ ทะลุขึ้นไปนะครับ เพราะ JAS นั้น เขา มี กำไรแล้วก็ มีเงินสดเยอะแยะนะครับที่จะรอใช้งานนะครับก็รอพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับนี่คือ JAS นะครับ เราลองดูนะครับของ Time Frame Week ว่ามีโอกาสอย่างไรนะครับ Time Frame Week ก็บอกว่าราคาดีดกลับขึ้นมานะครับแล้วก็สัญญาณของ Week ล่าสุดก็คือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็โอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนทิศทางนะครับตอนนี้ sideway down แต่ว่าใน week ถัดไปเขาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับแม้ว่า RSI ยังคงชี้ลงแต่ว่าตัว MACD ก็ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ก็มีโอกาสที่ sideway กลับขึ้นไป OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway down แต่ว่าใน week ถัดไปถ้าดีดกลับขึ้นมาตาม volume นะครับก็ถือว่าราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นมา ก็ต้องเก็งกำไรต่อไปนะครับสำหรับตัว JAS นะครับ เป็นน่าจะเป็นตัวที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับ อย่างงดงามนะครับ3บาทแค่ปากซอยนะครับถัดมานะครับตัวมาดูตัวคำถามนี้ว่าดูแนวโน้มของ SNNP หน่อยนะครับว่าเป็นแนวโน้มใดนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาบวกขึ้นไปถึง 0.50 อยู่ที่ 17 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นไปดูจังหวะของ Fundamental ของเขา 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 18% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 0.59% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 4.94% นะครับ PE 26 เท่านะครับมี yield อยู่ 2.41 มี EPS อยู่ที่ 0.49 กำไรต่อหุ้นนั่นเองแล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 0.23 สตางค์นะครับแนวโน้มของเขาเป็นเช่นไรน่าจะเป็น sideway up ขึ้นมานะครับ จังหวะของราคานะครับจะเป็นอย่างไรในอนาคตก็มีคำถามนะครับต่อมานะครับ แนวโน้มของเขาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway down ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression คือราคา 17.8060 ในที่สุดนะครับตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 17 บาท ก็เป็นแนวรับที่ 17 บาท ดูแนวโน้มนะครับว่าโอกาสที่จะ sideway กลับขึ้นไปนั้นก็มีสูงแล้วก็ดูความสำคัญต้องดูที่ F45 นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูที่ F45 ของเขา ว่าเป็นจังหวะบวกขึ้นมามีแนวโน้มอย่างไรในอันนี้ก็คือเป็น F45 ล่าสุดนะครับว่าเราลองหาดูตัวอย่างว่า เป็นอย่างไรนะครับค่อยๆดูกันนะครับค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะครับก็จะเป็นจังหวะของการ sideway มีราคาเป้าหมาย 20 บาทขึ้นไปนะครับก็มีกำไรพุ่งตั้ง 30% นะครับดูเหมือนจะมีแต่ข่าวดีนะครับ ไปดูกำไรล่าสุดของไตรมาสที่3นะครับ กำไรล่าสุดของไตรมาสที่ 3 เมื่อเปรียบเทียบของปีล่าสุดปี 65 นะครับ ดูเหมือนว่าปี 65 นั้นทำกำไรมา 140,000นะครับ แล้วก็ปี 66 ทำกำไรมา 160,000นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมาทำกำไรบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาก็ค่อยๆบวกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้โอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนก็มีโอกาสนะครับ เปลี่ยนเทรนนะครับ trend เดิมก็คือเป็น trend sideway down นะครับ แต่ว่าถ้าเขายังคงทำกำไรอย่างต่อเนื่อง แล้วการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วเลือกข้างขาขึ้นนะครับ ก็บ่งบอกว่าราคาจะค่อยๆ sideway ชน และอาจจะพุ่งไปชนเส้น2และวันที่ราคา 21 บาทได้ตามเป้าหมายของหลายๆโบรกเกอร์ได้กำหนดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ จากที่เราเห็นตอนนี้ราคาเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up นะครับ โดยราคาตอนนี้มันเป็น sideway down ใช่ไหมครับ มันก็จะค่อยๆ sideway ไปอีกให้โอกาสที่มันทิศทางของ linear regression อีกประมาณสัก 1 อาทิตย์นะครับ คือเขาจะต้อง sideway ออกไปทางด้านข้างนี้ประมาณสัก 1 อาทิตย์ จึงจะเปลี่ยนทิศทางจากขาลงให้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้เห็นว่าจังหวะของเขาจะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก MACD นะครับกำลังวกกลับขึ้นไปที่เส้น zero OBV กำลัง sideway up ขึ้นไป นี่เป็นแนวโน้มทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็ยืนยันด้วยว่า SNNP นั้นจะทำกำไรให้กับท่านนักทุน ในจังหวะถัดๆไปนะครับ ก็จะค่อยๆทำกำไรจนกว่าต้องมีข่าวดี หรือผลการดำเนินงานล่าสุดนั้นออกมาว่า ทำกำไรขึ้นมาอย่างมโหฬารราคาก็จะพุ่งกระฉูดเฉิดฉูดขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับราคา RSI นั้นอยู่ที่ 53 นั่นหมายความว่า ราคาจะพุ่งกระฉูดขึ้นไปได้ตลอดเวลา เพราะว่า RSI อยู่ที่เส้น 53 อนุญาตให้ราคาพุ่งยาวขึ้นไปได้นะครับ นี้ท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานำเรียนให้ท่านทราบ แต่ให้ท่านใช้ วิจารณญาณในการดูวิธีการและไต่ตองดูว่าโอกาสที่จะเป็นไปนั้นมีหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากที่สุดนะครับ อย่าไปเชื่อใครนะครับ เราก็ดูจังหวะ ตัวการพุ่งขึ้นไปของราคายืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง แล้วการบีบตัวของ Bollinger Band นั้นมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ถือว่ายังคงเป็นจังหวะ sideway แล้วก็เก็งกำไรได้ต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนักทุนนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมากราบเรียนให้กับท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นในจังหวะ sideway down จะเปลี่ยนที่เทรนนะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ อย่าลืมสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับกราบขอบคุณทุกท่านอย่างสูงด้วยความเคารพนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ